ไม่เชื่อคำพูดว่าคำศัพท์ของมึงหรอกพอมึงแพ้มึงก็เล่นใหม่จนชนะ เล่นแพ้ไปสิบเกมชนะแค่เดียวอ่ะกูเชื่ออย่างนั้น
ไอ้
แล้วมึงก็บอกว่า
ไอ้ ไอ้ฟังกูเว้ยเดี๋ยวพอมันตายเว้ยแล้วมันจะบ่นมันจะตะโกนโอ้ยโอ้ยทำไมวะทำไมวะ
เออมันจะตะโกนเอ้ยเฮียลุม
ยินดีต้อนรับสู่
เออแบบเอ้ยลุมว่ะไอ้เฮียแม่งกระจอกลุมอย่างเดียวเออเนี่ยมันจะพูดอย่างเงี้ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เฮียลุงนี้น่าจะเอาพันิดมาว่ะจะได้เป็นสไตรเกอร์ที่ออกของป่า นี่ไงสไตรเกอร์ ไม่รู้ไม่รู้ เนี่ยแค่นี้ก็เห็นความเป็นคุณภาพแล้วใช่ไหมนิว เนี่ยบอกแล้วเนี่ยผม ผมนี่แบบโรมมิ่งคุณภาพที่คุณไว้วางใจ เฮ้ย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  เฮ้ยแหวนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยเถอะถอยเถอะ รู้ว่าได้ พี่ว่าอยาก แล้วแล้วมันมันมันอยู่นี่สไตรเกอร์ไม่ตายสไตรเกอร์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สไตรเกอร์ตายแล้ว มีคำถามอย่างหนึ่งอยู่ในหัววะ บอลดัมเล่นไงวะ
An ally has been defeated.
โอเค พี่พาคลิปออกให้พี่พาคลิปออกให้รอรอนิวมารอนิวมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ทันละคลิปเข้ามาละ อาญาอันติอาญาอันติ เฮ้ยโดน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  ไม่บัง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกเปิดแมปให้เอาไหมเอามาเปิดคุ้มไหม ภูมิใจจังเลยไอ้เคียไม่ได้ดูไทยเลยสัตว์ดูแต่ไอ้นิว
Yes, I am the big green giant.
โดนทุกนัดเลยอ่ะ เฮียกูว่าไอ้นิวตายอ่ะทรงเนี้ย ทรงทรงนี้ไอ้นิวไม่น่ารอดวะ แย่งได้โอเคพี่เคาะมันไปทีหนึ่ง ไปเลยไปเลย ไอ้ข้างนั้นข้างล่างมันใช่ไอ้นั่นปะวัยรุ่นจุดอะไรวัยรุ่นโอเซน
I'll grind you into dust.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หมดหมดแล้วเหรอ ยังมีเช่าโกโจอยู่เลยไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวโดน nerf นะโดน nerf ความเร็วโจมตี
An ally has been defeated.
ที่มี flick แล้วนะเนี่ย
Flex those, uh, rock pecs.
ว่า อ่าถ้าเล่นด้วยกันก็สอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้
Enemy ultimate. Enemy double kill.
เลือดเลือดมาร้อนจิตวิญญาณกองหน้ามันเข้าสิง
ขอโทษด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
พี่ว่านิวสู้แวนได้ ถ้าเงินไม่นำ
Your tower has been destroyed.
ไอ้ทำไมลูกสาวนายเป็นอย่างนั้น
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Someone.
An ally has been defeated.
โอ้ย ชิบหาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Bloodbath.
ええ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 。
อ่ะไอพีไม่ออกป่าเหรอ
Dust.
Enemy onslaught.
ของก็เครียด
Your team has
เฮ้ยคนโยนนะครับ
ป้อมใน
destroyed a
report นะครับจบเกม report นะ
ของเรา ถูกโจมตี
ไอสัตว์ตังกูสองพันสามกูเพิ่งได้รองเท้าข้างเดียวไอ้เหี้ย หนึ่งต่อสิบสองไอ้เหี้ยแล้วป้อมล่างแหกหมดแล้วอ่ะ ว่าไอพีมันฟาร์มช้าจังวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
ทุบรถ
An ally has been defeated.
มึงไม่ออกของป่ามันจะไป
Enemy bloodbath.
มึงก็ออกเองดิมึงก็ออกเองดิ ช่วยไม่ได้วะไทย
Dominating.
ขอโทษด้วย
ไอ้เหี้ยมึงออกของเองไม่เป็นเหรอวะต้องดูตามเซตอย่างเดียวเหรอไอ้เหี้ยมึงขึ้น commander มาได้ไงเนี่ย
Your tower has been destroyed.
I am the big green giant.
มึงได้ป่าบ้างไหมตอนมึงลงแรง
Has been destroyed. Enemy ultimate.
โอ้กูเซต
Shut down.
ป้อมในของเรา
Double kill.
ถูกโจมตี
หมดแป๊บนึงรีเลือดอยู่กำลังไปเติมไทย
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed.
เอาเอาเข้าล้างเข้าไอ้นิวไม่อยู่แล้วปากสาม
Enemy onslaught.
Dust, dust.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เที่ยวหกศูนย์ศูนย์หกแต่ตาหน้าดีๆนะตาหน้าดีตาแรกมันขายขำมันวอร์ม
Tower has been destroyed.
เชื่อได้ไทยคำว่าตาหน้าเอาจริงแล้ว
Legendary. Enemy
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่เป็นไรกูได้คลิปไปนาที
Osomeden Vidosunu.
เดี๋ยวจอไว้